มาแล้วใครหาเรโวใช้งานนะครับ วิ่ง Grab วิ่งขนส่ง วิ่ง Lalamove วิ่งแฟลชนะครับ มาเอาคันนี้ครับ โคตรคุ้มครับ Toyota Revo 2.4 ดีเซลเกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้เป็นแคปนะครับ ปี 2016 นะครับ ลองดูครับ โคตรสวยสีขาวนะครับ โคตรคุ้มนะครับคันนี้ ผมบอกให้เครื่องช่วงล่างดีนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ผมบอกเลยดูครับ ดูสภาพครับ สวยเลยสวยมากครับคันนี้มาพร้อมกับตู้ให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าไปใส่ตู้ใหม่เองนะ ต้องมีใบ2-3 หมื่นนะ อันนี้นะ อันนี้เราใส่แต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ ดูภายในครับ สภาพสวยดีมากนะครับ ดูครับ ไม่มีริ้วรอยอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ดูครับ อ่ะ ดู โคตรคุ้มอ่ะ ใครหาไปใช้งานผมบอกให้คันนี้โคตรคุ้ม แล้วผมขายถูกเบาๆ ราคาโคตรเบาผ่อน6,000กว่าบาทดูดิ โคตรจะคุ้มอ่ะ เรโวนะครับ ราคานี้สภาพนี้ดูอ่ะ ยางใหม่นะครับ คุ้มๆเลยเอาไปใช้ได้ยาวๆ เดี๋ยวดูภายในปะอ่ะ ดูภายในนะครับ ดูครับ แคปเปิดได้แล้วนะ อ่ะดูเบาะครับคุ้มคอนโซลสวยนะครับ คันนี้เลขไมล์นะครับ180,000กิโลนะอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ ดูครับ ใครหาใช้อยู่อย่างคุ้ม ผมบอกให้เลย อ่ะ ไป ไป ดูครับ ท่านใดสนใจนะ ทักและโทรสอบถามมาได้เลยนะ คันนี้ผมให้ราคาว้าวๆนะครับ ผมขายเงินสดนะครับ Toyota Revo ปี 2016 2.4J นะครับ เกียร์ธรรมดานะ ผมขาย 299,000 บาท เงินสดนะครับ เงินผ่อนนะครับ ผ่อน 6,000 กว่าบาทนะครับ จะส่งทั่วไทยนะครับ ออกรถได้ทั่วไทยนะครับ สนใจแล้วทักและโทรสอบถาม จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ